Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว <laughs> แล้วกลับเข้ามากันแล้วนะครับในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์ที่แสนจะดุเดือดนะผม <laughs> จะทำอะไรดีอะเช้านี้ ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วเนี่ยจะเที่ยงแล้ว <laughs> เออคนมันตื่นสายเนี่ยช่วยไม่ได้นะครับผมอ่ะ มีตัวที่เฮ้ยจะสำเร็จแล้วว่าเปิดเสียงหน่อยละกันเสียงเบาแล้วกัน <laughs> แอมโมไน เอ้ยเอ้า สุดเลยอ่ะเจ๋วแจ่มสุดๆโอเค ได้ร่างสุดท้ายแล้วนะครับในแอมโมไนสุดเท่ของผม <laughs> ชัม เอ้ยได้ร้อยแบงค์อ่านี่แหละคือวิธีการฟาร์มแบงค์นะครับ <laughs> โอเคเลเวล ขอหน่อยขอกินอาหารหน่อย <laughs> แอมโมไนจัดการ บินมาด้วยความแรงอซื้อบรับ แล้วก็เขมือบเข้าไปอย่างสวยสดงดงาม มีหนามยังกับระเบิดทุ่นเลยทีเดียว ระเบิดทุ่นเรือดำน้ำนะเอาไว้จัดการเรือดำน้ำใช่ไหม <laughs> เอาฮิปโปยังไม่สำเร็จว่ะ แจ๋วแจ่มไปเลยอ่ะก็จะเหลือที่ว่างอันหนึ่งใช่ไหมหุยไม่ได้เลยนาเนียต้องมา <laughs> เขาชื่อเลนจีเนียนาเนียเลยแล้ว <laughs> โอเคอ่ะมีใครฟักนะครับดูสิ สัตว์น้ำรู้แล้วเช้านี้จะเล่นอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ <laughs> เพราะผมเห็นแต่เมื่อวานแล้วแหละเล็งไว้แล้วนะครับอืมว่ามีแพ็คไหนบ้างวันนี้ก็จะมีแพ็คเงินเขียวเฟี้ยวฟ้าวเบ้าบื้อ <laughs> เฮ้ย กับอุ้ย ได้อะไรเนี่ย โอ้ย เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยโอ้โหแต่เช้าเลยอะรู้สึกสดชื่นจังเลยขาดเท่าไหร่วะเนี่ย สุดท้ายอย่าไปสนใจมันสนใจอันนี้อย่างเดียว <laughs> อ่าผมมีก็มีหนึ่งหมื่นสองพันหุ้ยขาดสี่พันเองอะ ไม่ยากไม่ยากหุ้ยเหลือเก้าวันเองว่ะน้อยจัดๆเลยนะเราต้องทำอะไรมั้งเนี่ย หุ้ยเหลือเพียบเลยอะที่ต้องให้ทำนะครับ ต้องเล่นในนี้หนึ่งครั้งนะครับโอเคเออช่างมันไปก่อนแล้วกัน <laughs> มาเอ้ยดูแลกของกันดีกว่า เฮ้ยดีเนแลก เจ ดับเบิลยู จัดไปโอเคโอ้โห เจ ดับเบิลยู ยับยับเลยวันนี้แล้วก็ ไม่น่าสนใจสักอย่าง <laughs> ไม่น่าสนใจสักอย่างเอ้ยอันนี้แลกไปเลยนะครับโอเค เฮ้ยเอาไปแลก ลืมไปเลยไปแลกเงินมาโถเอ้ยเงินเราก็เพียบไปหมด <laughs> อ่ะ พอดีฟ้านะพอดีฟ้านี่หมายถึงว่าแลกของนะอ่ะไปลุยสู้ศึกกันนะครับเพราะว่าเราต้องฟาร์มจัดจัดอ่ะผมก็มีข่าวมาบอกนะครับอืมก็อ่าลีกนะครับผมก็ได้เห็น นั่งทางในเมื่อคืนนี้หลับฝันไปนะครับก็เห็นภาพเงานะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวไฮบริดนะครับลีกนี้ <laughs> เป็นตัวไอบิดเลยอ่ะม่วงทองแสงวิบวับนะครับผมอ่าน่าจะเป็นกองโกซอรัสหรือเปล่า มีสิทธิ์นะกองกองกองโกซอรัส <laughs> เออแล้วแต่จะอ่าน <laughs> เอออาจจะเป็นเอ้ยไม่ใช่กองโกซอรัสดิกองโกซูคัสดิเออมันถึงจะถูกนะครับอ่าตัวคล้ายๆคาโปซูคัสนะครับก็กองโกไปผสมคาโปหรือเปล่า นะน่าน่าจะใช่ป่ะนะเดี๋ยวให้ผมดูก่อนดูคาโปซูคัสก่อน คาโปซูคัสอยู่นี่นะครับ นี่ไงผสมกับกองโกนะครับอ่าก็จะเป็นอ่ากองโกซูคัสนะ <laughs> ใครจะอ่านกองโกหรือกองโกก็ได้นะครับอ้าวดูค่าพลังของมันซะก่อน เก้าพันสองร้อยสามสิบห้า พลังโจมตี สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด สุดยอดสุดแกร่งเลยทีเดียววิอัตรา drop เงินมากมากจะจัดเป็นล้านเลยทีเดียว หนึ่งล้านสี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ต่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะโอ้โหแต่ล้านหนึ่งวันหนึ่งเกือบวันนะยี่สิบสองชั่วโมงแต่ให้ล้านหนึ่งก็เยอะนะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับนานเหมือนกัน <laughs> นานเหมือนกันแต่ให้เป็นล้านเลยนะครับโอเคอ่ะไปไม่ให้เสียเวลาแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นภาพหน้าปกนะให้ทุกคนเดากันนะว่าเป็นกองโกซอรัสหรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะใช่ซูคัสดิมึงก็ซอรัสอยู่นั่นเฮ้ย พลาดเดียวอีกแล้ว ชัดเจนเลขนี้ต้องบังคับอย่างแน่นอนนะครับอ่า ชัดเจน <laughs> มันให้เราใช้ธาตุเดียวอีกแล้วอะปะโถเอ้ยตายแล้วลองผมพอไหมเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้โหต้องเอาตัวไม่เก่งไปเล่นด้วยอะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งกันแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ปะการังแล้วก็เมกาโรดอนมา <laughs> ปะทะเดือดไม่แกก็ฉันใครก็ต้องเฮ้ย พันหกเลยเหรอ ปะการังจะสู้ไหวไหมเนี่ย ต้องโจมตียันห้าเลยนะเนี่ย อันตรายจะจัดเลย <laughs> ไหวสิต้องสู้ได้อยู่แล้ว ไม่มั่นใจเลยว่าทำไงดีวะเนี่ย ได้ดิได้ดิไม่ได้เดี๋ยวก็ซื้อออกไม่เป็นไรอะแบงค์เราเยอะเลย เฮ้ยต้องสู้ได้ดิเรานี่มันฉายาธาตุน้ำเลยทีเดียว <laughs> เรื่องน้ำต้องถามพี่อันนี้ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเอาสิยังไงก็ล้มเราไม่ได้แน่ๆหัวไฟ <laughs> บ้า อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันหายแล้วมันแข็งแกร่งกว่าแน่ๆเลยนะครับเก็บสแต็กไม่ได้ด้วยเฮ้ยป้องกันหนึ่งเหลือไว้หนึ่งโอ้โห ป้องกันก็ดีอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วโดนโจมตีสามแน่ๆภาวนาอย่าให้มันสามโจมตีหนึ่งยังอยู่โอเค โคงกระพันสุดๆ บางทีอ่าโชคลางก็มีผลนะครับอ่ามีส่วนอ่าป้องกันหนึ่งเอาไว้ <laughs> มันมีห้าเลยนะผมว่ามันโจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งชิบหายแล้ว โจมตีห้าเจ๋วจำสุดๆเอ้ยโดนกัดกระชากวิญญาณไปเลยอ่ะ ฉันมีแปดเนี่ยแกเตรียมตัวตายได้เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้ต้องโจมตียันสี่เลยเหรอป้องกันไหมไม่ป้องกันป้องกันทำไมไม่จำเป็นใดๆทั้งสิ้นตายซะอย่าอยู่เลยงับหืมเรียบร้อย <laughs> ไปแล้วหัวไฟมาเฮ้ยโมซาซอเลยเหรอ ไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ยเฮ้ยตัวพอๆกันเลยนะอุ้ยโมซาซอตัวยาวว่ะเว้ย <laughs> เอ้า อย่างนี้ก็ได้ดิ ชาวบ้านก็ต้องฮือฮาโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าไปเลยนะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสามไม่ตายก็ขางเหลืองตายซะงามนี่นะเรียบร้อยโมซาซอก็ยังไปเฮ้ย นี่มันพี่เมกร่างสมบูรณ์ เฮ้ยแต่มันต้องโจมตีเราเยอะเลยนะ <laughs> น่านโจมตีสี่เสร็จโก <laughs> เวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะล้มหัวหน้าฝูงอย่างแก แล้วฉันก็เป็นหัวหน้าเองตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ว้า คำรามคำรามหน่อยเดียวด้วยเหมือนขี้เกียจเพิ่งตื่นนอนตายซะเถอะหมุนตัวลงมา งามเรียบร้อย <laughs> ชนะไปแล้ว <laughs> ใครจะเก่งเท่าพี่เม็กไม่มีอ่ะ <laughs> โอเค อ่าจะงับกล้องเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยอะไรผ่านอ่ะ ไม่ได้เลยเฮ้ย เจ ดับเบิลยู โอ้โหวันนี้มันได้ เจ ดับเบิลยู รัวๆเฮ้ยรวย เจ ดับเบิลยู เลยทีเดียวนะครับอ่ายกแรกผ่านไปละ เฮ้ย แล้วเราแลแพ้ธาตุด้วยอ่ะ เล่นเต่าอาคิรอนมาเลยนะเนี่ยชิบหายแล้วเอาตัวนี้ไปทานก่อนนะครับแล้วก็ต้องเอาตัวที่มี damage ว่ะถ้าไม่มี damage นี่คงล้มมันยากนะครับ ตัวสุดท้ายธาตุเสมอด้วย <laughs> เหนื่อยอ่ะรู้สึกเหนื่อยเลยที่ร้องเฮ้อนี่คือเหนื่อยจะจัดเลยนะเนี่ยเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับอืม ต้องล้มสองตัวเลยนะไม่ได้ว่ะต้องมีเลือดด้วยนะ อืมถ้าไม่มีเลือดนี่ไม่ไหวแน่โอ้คิดหนักเลยอะคิดไม่ออกเลยนะเนี่ย <laughs> ว่าจะจัดการกับมันยังไงพันห้านะครับเออเราต้องเอาหกร้อยไปเนี่ยเราก็จะเหลือสามร้อยนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเปล่า โอ้ฝั่งนู้นแม่งโคตรแข็งแกร่งเลย <laughs> แข็งแกร่งมากแข็งแกร่งจนผมแบบว่า คิดไม่ออกเลยนะเนี่ยอ่าลุย มาจะแข็งแกร่งเท่าไหร่ฉันก็ไม่กลัวหรอกมาเลย จะมีแค่หกร้อยอากิรอนทำไรฉันไม่ได้หรอกมา ผมอยากได้มากเลยเต่าตัวนี้หืมใฝ่ฝันมานานแล้วตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าโคตรแข็งแกร่งมา เอ้ยต่ำโดนมันตบทีเดียวนี่เรียกว่าแทบกระอักเลือดอะตะเกีอ่าผมยังได้อีกหนึ่งนะครับ <laughs> เอาแล้วมีการเก็บ stack ไว้เปลี่ยนตัวนะเอ้า ไม่กล้าโจมตีใจไม่กล้าพอนี่โถ่เอ้ย <laughs> เอาแล้วผมก็เก็บ stack ได้สมบูรณ์แล้วมันก็เก็บได้สมบูรณ์เหมือนกันต่างคนต่างเก็บได้สมบูรณ์มาเลยอากิรอน ใครมันเป็นคนดีไซน์วะแบบว่าให้เต่ามันมันชนะฉลามเนี่ย <laughs> เออเต่ามันชนะฉลามได้ไงเอามันมีหกแล้วนะครับเอ้ากล้าจะพร้อมที่จะกระโจนใส่ผมเลยตะกี้ผมโจมตีมันสี่ก็ดีอ่ะอุ้ยแต่มันเลือดมันลดไปหน่อยเดียว <laughs> เอาโจมตีหกหมด stack ไปนะเออ ตายลงสู่ใต้ก้นสมุทร <laughs> มาแกต้องเจอไฮโนซอรัสของฉัน โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็โจมตีสามผมต้องโจมตียันสี่เลยอ่ะเพราะผมแพ้ธาตุนะครับแล้วก็ป้องกันอ่ะ มีเก้าร้อยเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเอ้ยเออมีเก้าร้อย มีเกือบพันเลยอ่ะอีโด ชิบหายแล้วต้องป้องกันไหม เอ่อป้องกันแล้วส่วน มันมีเลือดเท่าไหร่พันสามผมไม่เอาดีกว่าไม่ป้องกันนะครับมาตายซะอย่าอยู่เลยตามกัดก็ให้ เพราะยังไงตัวสุดท้ายโมซาซอเจนสองนี่โดเดโดเด <laughs> มัว เก้าร้อยแปดสิบเลยอ่ะก็บอกเกือบพันเลยนะครับถ้าผมป้องกันนี่ต้องป้องกันยันสามนะครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้สิ เอ่อเลือกคัดสรรดีว่าผมจะโจมตีเท่าไหร่ดีถ้ามันป้องกันสี่อ่ะ ผมว่ามันไม่ป้องกันสี่อ่ะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้าหกไปเลย ห้าหกไปเลยแล้วก็เอ่อไม่ป้องกัน ตายสิอย่างเงี้ยเรียบร้อยอือไม่นะโอเค ผมคิดแล้วว่ามันต้องป้องกันสองนะครับ <laughs> มันมีหกเลยทีนี้เอาสิเฮ้ยแต่มันก็ต้องโจมตีไหลแม็กเหมือนกัน โจมตีหกโอ้โจมตีสุดแม็กอะโอเคเรียบร้อยเสร็จโกอืมแล้วตัวสุดท้ายผมเอามาซ้อนไงกลัวว่า ตัวกลางจะสู้ไม่ได้นะครับสุดท้ายตัวกลางปราบได้หมดเลยนะครับจัดการมัน ชื่ออะไรอะไทโลซอรัสเรียบร้อย ไทโลซอรัสก็ชนะไปแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยคำรามอย่างจัดน่ะหูได้ห้าสิบเลยอะปกติได้ไม่ถึงห้าสิบนะครับเพราะว่าเกมการแข่งขันครั้งนี้มันช่างดูเดือดแล้วเหลือเกินนะครับ อุ้ย พลาดสมบูรณ์แบบ ยกสาม อ่าเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นตัวที่มันแบบว่าเลือดเยอะหน่อย <laughs> ต้องเลือดเยอะหน่อยนะทีนี้ เออเลือดเยอะหน่อย เลงก่อนเดี๋ยวผมเลงก่อนเจ็ดร้อยฝ่าตัวนี้ไม่เอานะครับแล้วก็เอาเป็นตัวนี้ดีฝ่ามี damage หน่อยนะครับแล้วก็เฮ้ยนี่มันยกที่เท่าไหร่อ่ะยกโอ้โหเพิ่งจะยกที่สามชิบหาย <laughs> เพิ่งจะยกที่สามมาตัวนี้ไปตัวหนึ่งไม่ได้เลย แล้วก็อ่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาผมต้องปราบมันให้ได้ด้วยนะ พันแปดใช่ไหมพันแปดผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เจอธาตุเสมอใช่ไหม ธาตุเสมอผมก็จะเอาตัวนี้ไป โอ้โห จัดเลยนะเนี่ยจัดจัดเลย <laughs> จัดจัดเลยแล้วจะไหวไหมเนี่ยผมว่าตัวนี้ไม่ได้เลือดน้อยเกินไปนะครับอ่า ต้องเอาเลือดเยอะหน่อยเอาตัวนี้ไปดีกว่า จะไหวไหม <laughs> เออจะไหวไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับเออพอไหวอยู่เลย อือหือก็ยังเหลือสองร้อยห้าสิบ <laughs> มันจะเปลี่ยนตัวไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมเลงก่อน เอากดโจมตีซะงั้นนะกดเบ็ดจิบหายแล้ว <laughs> ตายแล้วอือหือเหมือนไปไปแย่มันจิบหายจิบหายจะจัดเลยเปลี่ยนตัวเจ็ดร้อยแล้วเราไม่ได้ป้องกันอ้าวเฮ้ย อ้าวอย่างนี้ก็สวยอะเซ มันเปลี่ยนตัวมาเหลือหนึ่งใช่ไหมอ่าอย่างนี้ป้องกันได้ป้องกันได้ป้องกันไปก่อน โอเคมันมีสาม <laughs> เกือบผิดพลาดอ่ะยิโดเกือบแพ้ มา เนินไม่โจมตีเจ๋วแจมสุดๆเก็บไว้สามนะผมเลยหมดไป stack หนึ่งนะครับโอเค อุ้ยมันยังมีต้องห้านะเนี่ย อืมแต่มันต้องโจมตีห้านะถึงจะล้มผมได้นะครับ โจมตีห้าไม่งั้นผมมีแปดเลยปะโถเอ้ยพลาดไปหน่อยนะโอเคเอือ ไม่งั้นตรงที่เก็บสองผมก็จะเก็บไว้หนึ่งแล้วก็ป้องกันหนึ่งนะครับ อ่าโอ้โหเหลือน้อยจริงๆเลยอะเหลือสองร้อยแปดสิบสี่เองโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม โจมตีสี่ก็ยังล้มไม่ได้โจมตีห้าเนี่ยโอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ห้าร้อย ป้องกันไม่อยู่แล้วนะครับอ่าเก็บไว้สอง ตายซะ ผมว่าผมเอามาผิดตัวตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่า damage ไม่พอนะครับ ก็มันมีเลือดต้องสองพันโอ้โหแล้วจะโจมตีเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวนั้นมีสองร้อยห้าสิบผมเห็นแล้วนะครับต่อตัวที่ลดไปนะครับ เก้าร้อยกับสองร้อยห้าสิบ ผ่านได้สามทีนะครับ เฮ้ยตะกี้มันโจมตีผมสี่ป่ะผมไม่ได้สังเกตนะครับแต่ช่างมันโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้า โอ้โห แพ้เห็นเห็น <laughs> แพ้เห็นเห็นตายซะนี่นะกัดเขาให้ สองร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะเลยมาวัดใจกันนะครับว่ามันจะโจมตีถึงเก้าร้อยสิบเก้าไหม เหลือสิบเก้าสิบเก้า สิบเก้าเออพันกับห้าสิบเออแพ้ <laughs> โอ้ยแพ้ไปนะครับอืม ว้าตายเลยแพ้ไปเลยนะครับ <laughs> ตัวสุดท้ายไป damage มันน้อยเกินไปนะครับ เออชิบหายแล้วต้องปลุกไข่ขึ้นมาสักคนแล้วนะครับถ้าไม่ปลุกไข่นี่สงสัยว่าผมจะเอาชนะไม่ได้นะครับเอ่อปลุกไข่ดีวะเนี่ย <laughs> จะปลุกไข่ดีวะเนี่ยเอ่อตัวนี้หกสิบแปด อืมเลือกยากจัดๆเลยนะเนี่ยโหต้องปลุกหลายตัวด้วยไม่ได้ปลุกตัวเดียวนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะต้องปลุกสองตัวเลยเหรอ เมื่อต้องปลุกสองตัว เราเลือกปลุกใช่ไหมเดี๋ยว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 ผมคิดก่อนนะครับ เลือกปลุกตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมผมปลุกตัวนี้ก่อน โอเคเพราะตัวนี้ต้องใช้นะครับแล้วก็เอาตัว เอาตัวพันสามไป เอาตัวพันสามไปแล้วก็เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาเอ่อ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เอาตัวสุดท้ายก็เอา พอแล้วแหละแค่นี้ก็คงไหวอยู่พอจะได้อยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงอ่อนเลยแต่พอจะได้อยู่อะลุย ปลุกขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับโอเค อืม <laughs> ฉันจะฝากบาดแผลไว้กับแกดีไหมมีห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยผมจำได้แล้ว ห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อย โจมตีเลย ไม่ต้องไปกลัวเราแข็งแกร่งที่สุดนี่นะเอาสิจะได้เหลือพันหน่อยๆนะครับตัวสุดท้ายจะได้เล่นง่ายหน่อย <laughs> มามันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆอยู่แล้ว เปลี่ยนตัว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็โจมตีเราแบบฟรีๆนั่นไงโอเค ตาม ดังตามแล้วเราก็ป้องกันสองโอเค <laughs> มามาวัดกันใหม่ โจมตีหนึ่งโอเค เออซึม เราป้องกันไม่ได้แล้วนะครับโอเคมาเก็บไว้สามนะครับ เฮ้ยมันมีสามปะโถผมลืมไปป้องกันก็ได้ปะโถเอ้ยผมเอ้ยไม่ได้เว้ยมันป้องกันนะตะกี้ <laughs> ถ้ามันไม่ป้องกันนี่เราก็เน่าเหมือนกันนะครับโอเค มันหมด stack ไปเรามีเจ็ดนะครับโอ้โหมันจะซ้ำรอยเดิมไหมเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามไม่ซ้ำแล้วนะเพราะว่าตัวนี้ <laughs> เรียกว่า damage จัดๆตัวนี้อ่ามีห้าร้อยใช่ไหม มีห้าร้อยเราก็จะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะครับแล้วเหลือไว้หนึ่งเอาไว้สวน <laughs> ตายซะนี่นะ อุตส่าห์ปลุกไทโลขึ้นมานะครับ <laughs> มันไม่เหมือนเดิมหรอกโว้ยจะบอกให้นี่มันหมีน้ำนะโว้ยมา โจมตีหนึ่ง เหลือไว้สามนะครับโอเค เมื่อโจมตีหนึ่งเหลือไว้สาม เหลือไว้สามถ้ามันเก็บไว้หมดมันก็จะมีเจ็ด อันตรายมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนะครับโอเค <laughs> เปลี่ยนตัวแล้วเก็บ stack ให้หมดโอเคทีนี้แหละนั่นไงเห็นไหมมีหกนะครับ อันนั้น <laughs> กล้าโจมไหมล่ะโจมตีหกแหมเรานี่มันนะพลิกผิวฝ่านะครับโอเคเอาตัวนี้มาตายนะครับ แล้วก็เสร็จโกละทีนี้ตายให้หมดจะอยู่เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองพอเลยอ่ะแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง พอไหม ตัวนี้เหลือสองร้อยห้าสิบจำได้อ่าป้องกันสามเลยดีกว่าเอาชัวร์ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยตะกี้โจมตีฉันเข้าสามนี่พันกับห้าสิบยังจำได้ดี <laughs> มาไอ้จระเข้น้อย มาวัดกันหน่อยว่าใครนี่มันจะแข็งแกร่งที่สุด โจมตีสามไม่เข้าแล้วทีนี้โอเค จากโลกนี้ไปเถอะ เบื่อขี้หน้าเต็มแก่แล้วตายซะอย่าอยู่เลยด้วยท่าไม่ตายสุดๆแขนจะจัดตะกี้ทำเพื่อนฉันใช่ไหม ตายซะเถอะเอ้ยซ้ำไม่ซ้ำสักที <laughs> โอ้ยภาพภาพมาช้ากว่าสาว <laughs> โอเคขับลามอีกครั้งนะครับถ้าพูดติดติดขัดขัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับก็คือหนึ่งเพิ่งตื่นนอนนะครับสองก็เป็นหาอะไรไม่รู้เช้านี้ไอชิบหายเลย <laughs> ไอจริงๆจังๆ I love you หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มายกสุดท้ายนะครับหลังจากที่โอ้ย ให้การ์ดฉันเลยดีฟ่า <laughs> ปะโจเอ้ยปะโจปะโจเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอืมเอ้ยก็เอาไปตายอะดิตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออมีสี่ร้อยอ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เอา คิดไม่ออกเลยอะ <laughs> คิดไม่ออกเลยอะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ เฮ้ยเอาไปเก็บ stack เอาตัวนี้ไปแล้วก็ตัวนี้ไปแล้วก็ตัวนี้โอเคแค่นี้ก็สบายสบายแล้วลุย <laughs> ตายชัวร์ <laughs> เรียกว่าไม่ได้ไอ้นั่นมามั่งเลย <laughs> โอ้ยเก็บ stack ไว้หนึ่งนะครับโอเคเอามาเก็บ stack มา <laughs> มันจะโจมตีเราสองไหม โจมตีสองอยู่แล้วโอเค นี่มันปลาหมึกเส้นของฉันไม่ใช่เหรออืมแกเอามาทำอย่างเงี้ยโอเคเรามีหกร้อยเลยอะ ตาหน้ามันมีสองเองอะไม่น่ากลัวนะครับเอ้ยเราโจมตีมันมันก็ตายนะเนี่ย ไหนดูดูเอ้ยโจมตีเลย โหดอย่างเงี้ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งอยู่ไหมตาหน้ามันมีแค่สองเองนะครับ ป้องกันหนึ่งป้องกันหนึ่ง <laughs> ตายยังหยุดเลยแก ไม่นะฟาดห่างก็ให้มังกรเขียวแห่ง ทะเลทะเลจีนใต้ปะ <laughs> มา หัวโล้นมาเลยทีเดียวมา เอ้ามันเปลี่ยนตัวโอ้โถเอ้ยใจไม่กล้าพอ โจมตีหนึ่งแจ๋วแจมเอ้ยไม่นะป้องกันได้นะครับแล้วก็ <laughs> โจมตีส่วนเลยไหมอืมสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองไม่ตายนะครับเต็มที่ก็พันเจ็ดนะครับอ่ะเก็บไว้ลูกพี่สามเลยนะครับ <laughs> มาสู้กัน stack ยังไม่ถึงสี่เลยนะเนี่ยโอ้โหบ้าบอจะจัดเอ้า สวยโรนสิอย่างเงี้ยทำอย่างงี้นะครับโอเค <laughs> กลัวฉายามังกรเขียวแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนของฉันละมาเลย เฮ้ยโจมตีหกตายสิอย่างเงี้ยเอือโดนกัดก็ให้เรียบร้อยเอ้ยตะกี้มันมีหกหรือมันมีเจ็ดอ่ะ ชิบหายแล้วไม่ได้ดูซะด้วย <laughs> ไม่เป็นไรโจมตีเพื่อก็ได้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเพื่อนะเพราะไม่ไม่ได้ดูจริงๆแต่แค่อ่ามีสามร้อยโอ้ยเหลือร้อยกว่าป้องกันหนึ่งก็พอ หนึ่งสองนี่ฟ้าเอาไว้ใช้ไม่ตายอันหนึ่งนะครับโอเคมันไม่เหลือ stack ว่ะ <laughs> เราก็คิดมากไปเองเอ้ยหรือมันเก็บไว้ตัวหลังหรือเปล่า มาดูสิมันเก็บไว้ตัวหลังป่ะ อันแน่เหลือจริงๆด้วยแสดงว่าตาผมเห็นแวบๆตะกี้นี้มาเลย อ้าวโจมตีห้าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไม่ละแข่งที่สุดแล้วตัวนี้ในบรรดาตอนนี้นะวงเล็บ <laughs> จงตายไปด้วยพลัง เจ ดับเบิลยู ซะเถอะจัดการมันไฮโนซอรัส แหวกว่ายเข้าไป ใช้ท่าเดียวกันเลยเพราะห่างยาวจะจัด <laughs> สัตว์หน้าก็ให้ดักตั้มเรียบร้อยสองหมื่นหนึ่งอ่ะเรียบร้อย แข็งแกร่งจัดจัด เผ่าพันธุ์นี้ก็คำรามใหญ่โอ้โหเล่นถ้าเราเสียแบงค์ไปหลายแบงค์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วเราแข่งเพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะขอการ์ดทองสักใบหนึ่งก็แล้วกันเปิดดื้อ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 เฮ้ยสล็อตของฉันอ่า ไม่เป็นไรเอาไว้ให้บิดก็ได้ <laughs> เออพันห้าผมไม่เปิดอย่างแน่นอนนะครับอ่าทุกคนอย่าไปทำเหมือนผมนะเพราะว่ามีเวลาทั้งวันเดี๋ยวรอ รอรีก็ได้เถอะเอ้ยแต่ผมไม่รอรีนะเพราะว่าแบงค์เยอะไง <laughs> อ่ะ อย่าลืมนะครับแพ็คกบูนะครับอ่าพูดมากี่คลิปแล้วก็ไม่รู้นะว่าฟักไข่กันนะจ๊ะนะครับก็จะมีโอกาสได้ไฮบริดนะครับเออตั้งแต่ hybrid common hybrid rare แล้วก็ hybrid super rare นะครับอืมตัวคนไหนยังไม่มีตัวไหนก็เลือกจับจองกันได้เลยของผมยังไม่มีอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังไม่มีต้องหกตัวเนี่ยเออถ้าได้ตัวไหนสักตัวหนึ่งก็ถือว่าดีทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันก็ล่อเข้าไปล้านเก้าแล้วนะครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าได้แน่ๆผมดูแล้วนะครับอ่ะ พอดีฟ้านะเช้าๆก็เอาแค่นี้แล้วกันนะถือว่าดูเดือดจัดๆแล้ว <laughs> ไม่คิดว่าจะเดือดขนาดนี้มาก่อนก็มันบังคับตัวอ่าพอดีฝ่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย